ทางการไฮพาสต่อสัญญาโมเมธนัชชารับเนาะเนาะห้าล้านบาทเผยเบื้องหลังโมเมธนัชชาสุขสดต่อสัญญาไฮพาสพีคทีมรั้งอยู่ต่อนานแล้วแต่มีเหตุผลไม่ตกลงทันทีวันที่ สิบสอง เมษายน หกแปด โมเมธนัชชาสุขสดดาวตบสาวชาวไทยออกมาเผยเบื้องหลังเลือกอยู่ต่อกับโคเรียเอ็กเพรสเวย์ไฮพาสรับทีมติดต่อมานานแล้วแต่ไม่ได้ตัดสินใจอยู่ต่อในทันทีเพราะมีเรื่องให้ตัดสินใจก่อนจะเลือกอยู่ต่อเพราะว่าซีซั่นหน้าอยากเล่นเพื่อแชมป์และเชื่อว่าไฮพาสมีศักยภาพดีพอคว้าแชมป์โคโววีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก โมเมกล่าวว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีครึ่งซีซั่นแรกเล่นที่โรมาเนียครึ่งซีซั่นหลังเล่นที่เกาหลีรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างส่วนตัวคิดว่าพัฒนาขึ้นไปพอสมควรสัญญาใหม่ที่เพิ่งขยายไปจริงๆแล้วคุยกันมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วแต่เรายังต้องตัดสินใจในหลายๆเรื่องไม่ได้คิดจะต่อที่เกาหลีเลยตั้งแต่แรกเพราะจริงๆแล้วเขาติดต่อมาตั้งแต่วันแรกๆที่ไปถึงหนูดีใจที่เขาเชื่อมั่นไว้ใจแต่หนูก็อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองและดูข้อเสนออื่นๆด้วยแต่ที่ตัดสินใจอยู่ต่อเพราะว่าปีหน้าหนูอยากเล่นเพื่อแชมป์และเห็นว่าไฮพาสมีศักยภาพที่จะคว้าแชมป์ในปีหน้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีบาดเจ็บตรงไหนเป็นพิเศษส่วนเรื่องความแข็งแรงก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด